เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้อมแกะกล่องนี้ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ นั่นก็คือวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวนาฬิกา Seiko หรือ Seiko นะครับ X One Piece นะครับที่ เป็น ของที่เรียกว่า Limited Edition นะครับ อันนี้ขอบคุณแบบกราบแทบเท้าขอบคุณทาง DEX นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ One Piece แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนเราในแคมเปญนี้นะครับ เดี๋ยวเผื่อคนที่ไม่ทันนะครับเล่าย้อนแบบนิดนึงนะครับก็คือเป็นแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับคนที่ซื้อสินค้าทางช็อป DEX Club ไม่ว่าจะเป็นพวกหนังสือการ์ตูนหรือสินค้าเกี่ยวกับการ์ตูนต่างๆนะครับก็เอาโค้ดของช่องเราเนี่ยไปกรอกนะครับแล้วยอดทุกๆ500 บาทเนี่ยจะได้รับ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรับโชคเป็นผู้โชคดีนะครับในการแลกซื้อนาฬิกา One Piece เนี่ยในราคา 1 บาท แต่ไม่ใช่เรือนนี้นะครับแต่ว่าอันที่คุณจะได้เนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน ก็คืออันนี้จะพิเศษกว่าของ Seiko X One Piece ที่เพิ่งออกมาล่าสุดอันนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่จัดทำขึ้นเมื่อตอนฉลองครบรอบ 20 ปี One Piece นะครับที่ทั้งโลกเนี่ยมี 5,000 เรือน อันนี้ก็กราบขอบคุณทาง DEX มากๆนะครับที่ส่งนาฬิกานี้มาให้นะครับลองมาแกะกันก่อนแล้วกัน ซึ่งจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็รู้สึกแย่ในความโง่ของตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มึงควรจะมาแกะรีวิวอันนี้ก่อนที่แคมเปญช็อปสินค้าอันนั้นอ่ะมันจะหมดเขต เพราะว่ามันหมดเขตไปเมื่อ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็เราจะมาจับชื่อผู้โชคดีกันแล้วเนี่ยเพิ่งจะเอานาฬิกามารีวิวนี่ ผมก็ไปนั่งตัดพ้อในไลฟ์นะครับ แต่ว่าคนดูก็ปลอบใจแล้วว่าอย่าเสียใจไปเลย ถ้าเกิดเดือนนั้นเนี่ยผมมีเงินช็อปผมก็เข้าไปช็อปอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเดือนนั้นผมไม่มีเงินช็อปเนี่ยต่อให้พี่ลงรีวิวผมอยากได้ขนาดไหนผมก็ไปช็อปมาเพื่อลุ้นรับสิทธิ์ไม่ได้ <laughs> อ๋อ ก็โอเคครับ แต่ก็รู้สึกเสียดายจริงๆครับอ่ะเรามาดูนี่ดีกว่านะครับ นี่เป็นกล่องของ Seiko นะครับ Seiko หรือที่บ้านเราเรียกไซโก้นั่นแหละ นี่นะครับ ด้านหลังก็เขียน Seiko X One Piece นะครับอนิเมะครบรอบ 20 ปีมาลองดูสิ นี่นะครับ โอ้โห ส่วนนี้เป็นใบมีคำโปรยครับผมฟาโนมินาซังเอะนะครับ ถึงแฟนๆทุกคนนะครับ โอ้ยมิน่าอ่ะง่ายๆก็คือ นาฬิกาที่ทำออกมาเพื่อเฉลิมฉลองอนิเมะครบรอบ 20 ปีนี่ออกแล้วนะครับ โดยมีพวกกลุ่มหมวกฟางนี่เสนอหน้ากันเต็มหน้าปัดเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์นี่ออกแบบมาได้น่าประทับใจแล้วก็หวนรำลึกถึงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ซ่าอีโคนะครับไปกันเลยครับ มัวรออะไรอยู่ละมาเข้าร่วมเทศกาลการเฉลิมฉลองนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นมงกี้ดีลูฟี่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือทานากะมายุมินะครับ เป็นชื่อของเจ๊คนภาคลูฟี่เรานั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีทองนะครับ เป็นแบบปั๊มจมนะครับ แวบๆมาก ลองเปิดดูซิแต่เด็ดเด่นอ้าวชิบหาย อันนี้แม่งปิดทับลงมาสิแม่เราเอ้ย อ๋อ อ่ะ ลงมาก็ดีจะได้รู้ว่าเฮ้ยข้างในเนี่ย มันไม่ได้มีแค่การกระแทกนะเว้ย นี่มัน Seiko One Piece One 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 Piece นี่นะครับ แล้วก็นี่เอ้ยมีอะไรอีกนี่ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้ครับ instruction complete นี่เป็นคู่มือครับ คู่มือโอ้โหดูดิ คู่มือเขาละเอียดมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเล่มเลยทีเดียว <laughs> นี่เอาไว้ก่อน มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะขอย้ายมุมกล้องมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใกล้กว่านะครับ เปิดมาอย่างนี้ แม่งดูดีมากจริงแต่อย่างที่ว่านะครับถ้าคนดูหลายๆคนที่ติดตามมานานน่าจะรู้จักเราดีนะครับว่าสิ่งของอีกอย่างหนึ่งที่ตลอดชีวิตนะครับชั่วทั้งชีวิตนี่ผมไม่มีวันซื้อแน่นอนนั่นก็คือนาฬิกานะครับด้วยความที่ ผมเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า มันไม่ได้มีความจำเป็นใดๆกับชีวิตของเราหมายถึงนาฬิกาข้อมือนะเพราะว่าสมัยนี้ยุคนี้เนี่ยการดูเวลาเนี่ยมันดูในมือถือดูอะไรก็นาฬิกาเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องประดับเท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆมันก็คือข้ออ้างนะครับเพราะว่าเรา ไม่มีปัญญาซื้อนะครับเพราะถ้าเกิดเราได้มานี่เราจะใส่ไหมเรียกได้ว่าเอ๊ะ พูดถึงถ้าเป็นอย่างนี้มันเราก็ไม่ใส่อยู่ดีนะครับเราก็ <laughs> เก็บสะสมไว้น่าจะอยู่ในตู้สะสมคอลเลกชันมากกว่าเราคงไม่ใส่ไปไหนมาไหนเพราะกลัวมันเก่านะครับ อันนี้เผื่อคนดูที่ฟังอยู่แล้วใส่นาฬิกานี่บอกแหมทำมาเป็นบอกนาฬิกามันเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์มึงใส่อันเนี้ย <laughs> มันมีประโยชน์มากกว่านาฬิกาตรงไหน <laughs> มันก็ไม่มีจริงๆด้วยนะครับอันนี้เป็นลูกปัดคิโมโยนะครับชนเผ่าวากันดานี่ของสำคัญต้องใส่ติดตัวไว้ตลอดส่วนนี้นี่เครื่องรางของขลังนะครับอาจารย์เอกญี่ปุ่นช่วยกันผูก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 ตอนเรียนจบมาแล้วก็จะใส่จนมันขาดไปเรื่อยๆนี่เริ่มบางลงเยอะเลยเห็นไหมเริ่มขาดไปเรื่อยๆแล้ว นาฬิกามีประโยชน์กว่าจริงด้วยอันนี้เป็นเครื่องรางของขลังส่วนนี้เป็นเครื่องประดับแต่ยังดูเวลาได้นะครับโอเค ลบล้างอคติภายในคลิปเดียวนะครับอ่ะมาดูกัน นี้ไม่กล้าหยิบเลยว่ะทุกคนผมกลัวแบบ รอยมือผมแม่งเปื้อนของมีค่าเนี่ย Seiko Watch การันตีเนี่ยนี่ใบประกันนะครับ ประกันนี้นะครับมีผลเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นนะใส่ออกนอกญี่ปุ่นคือประกันหมดเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะกรอกประกันแล้วก็ส่งไปมีปัญหานู่นนี่อะไรก็เนี่ยที่อยู่ญี่ปุ่นเบอร์โทรญี่ปุ่นไป หรือเรียกง่ายๆว่าเขาทำขายคนญี่ปุ่นใช่ไหมฮะอันนั้น 5,000 เรือน สำหรับไกจินถ้าอยากได้นายต้องเจ๋งจริงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะนี่ นะครับ อยู่ที่ตัวนาฬิกาเลยโอ้โหนะผมไม่อยากแกะออกมาจากไอ้หมอนอันนี้เลยให้มันอยู่ในนี้ต่อไปได้ไหมยังไงมันก็ต้องแกะออกมาอยู่ดีเพราะเราจะดูไอ้นี่ด้วยนะครับ เราจะดูด้านหลังนาฬิกามันด้วย มือสั่นนะครับเวลาจับของมีค่า <laughs> มือสั่น พ่อผมนี่ชอบใส่นาฬิกาทรงนี้เหมือนกันนะฮะถ้าเขายังอยู่นะ นี่คุณคิดดูดิขนาดแกะอันนี้มันยังแกะไม่เป็นเลยอ่ะดูผมเอ้ยเนาะ แกะไงวะ อย่างนี้นี่เอง <laughs> โอ้ความนี่จะดูด้านหลังนี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสะท้อนกับขาตั้งกล้อง กันน้ำนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วตราฉลองครบรอบ20 ปีแล้วก็เป็นเลขนะครับอันนี้ number 396 นะครับทับ 5,000 อันนี้มีทั้งหมด 5,000 เรือนบนโลกอันนี้เป็นเรือนที่396นะครับอุ้ยถือว่าต้นๆเหมือนกันนะเนี่ยโหยิ่งพูดไปก็เริ่มเสียงสั่นนะครับรู้สึกซึ้งในบุญคุณของ DEX มากนะครับนอกจากใคร นี่เป็นอีกหนึ่ง item ที่เรียกว่าเป็น achievement ที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิตเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นสินค้า One Piece ที่มันหายากมากๆแล้วนี่คนที่ให้เรานี่ยังเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ One Piece ในประเทศไทยด้วยผม ขอบคุณแบบเป็นล้านครั้งก็ยังไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนอย่างโชเนนจัมป์ที่มี One Piece ตอนที่999กับตอนที่ 1,000 ที่คนส่งมาให้เนี่ยเป็นพี่ขวัญอิสลานะครับเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาเป็นคนแปล One Piece ในประเทศไทยนี่ นอกจากของมันจะมีค่าแล้วนี่คนที่ให้มาเนี่ยมันทำให้ของนั้นมีค่ากับชีวิตเรามากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่กล้าใส่ครับนาฬิกาแม่งแพงกว่าสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่อีกครับ นี่นะครับ มีตราโจรสลัดหมวกฟางนะครับแล้วก็เวลาตอนนี้ก็ ตี 5:10 น.ตรงเข็มวินาทีเนี่ยจะเป็นสมอเรือนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปตัวลูฟี่นั่นเองส่วน ตรงนี้อันแรกนะครับตรงเลข1เนี่ยจะเป็นโซโลนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนามิอุซบซันจิชอปเปอร์โรบินแฟรงกี้แล้วก็บลูคนะครับแฟรงกี้นี่เป็นรูปโคล่านะโอเค มือสั่นว่ะเฮ้ยแม่ง ส่วนเลข9 10 11 12นี่ไม่มีนะครับอันนี้คือเมื่อตอนปีที่เขาฉลอง 20 ปีวันพีซนะครับตอนนั้นจินเบย์ยังไม่ได้มา standby ที่โอนิงาชิมะนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอีกรุ่นหนึ่งออกมาในเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนี่น่าจะมีจินเบย์แล้วก็ยามาโตะนะครับ <laughs> เดี๋ยวอันนั้นแม่งเอาเข้ากลุ่มแล้วเหรอ แล้วก็ตรงที่เป็นซีลอะไรหุ้มมานี่ผมก็ไม่กล้าแกะเหมือนกันเอาเป็นว่าผมจะเก็บไว้เหมือนเดิมประดุจดังกล่องแหวนแต่งงานกันเลยทีเดียว ไว้อย่างนี้แล้วกัน หรือถ้าไม่ใส่มันจะเก่าไหมแต่ถ้าเราเก็บไว้ในนั้นคงไม่มั้งฮะ จริงเห็นงี้คือก็ไม่กล้าใส่ไปไหนอยู่ดีนะครับสมมติต่อให้เราใส่ไปอะไปงานสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยคนก็น่าจะดูไม่รู้ไหมว่าเราใส่วันพีซนอกจากเดินมาใกล้ๆจริงๆนะ นอกจากแบบมาคุยกันแล้วแบบอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เวลาเดินไปทักทายคนดูในงาน meeting เนี้ยจากสวัสดีครับนี้เราจะสวัสดีอย่างนี้นะครับ ให้เห็นข้อมือนะอ๋อสวัสดีครับอย่างนี้คนเฮ้ยนี่มันนาฬิกาวันพีซนี่หว่าโอ้บ้าบอเอาละเดี๋ยวต่อไปก็นั่นแหละครับสำหรับคนที่ช็อปใน Shop and Deck Club นะครับทาง DEX เนี่ยเขาก็ได้บันทึกข้อมูลของลูกค้าที่ซื้อไว้ทั้งหมดแล้วแล้วก็ส่งรายละเอียดมาให้ทางเรานะครับแล้วผมก็ทำการรวบรวมรายชื่อทั้งหมดนะครับแล้วเราจะไปสุ่มกันชื่อของคนที่ซื้อแล้วก็ใช้โค้ดของเรานะครับ แหมเรียกโค้ดของเราโค้ดชื่อช่องนะฮะนั่นแหละครับ 500 บาทก็ได้1สิทธิ์นะฮะทุกๆ500 บาทได้1สิทธิ์เขานับสิทธิ์มาให้มีคนที่ซื้อหลายรอบกับคนที่ซื้อเยอะเนี่ยเขาได้หลายสิทธิ์ผมก็จะใส่มาเพิ่มอีก1บรรทัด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 อะไรเงี้ยคนที่มีชื่อซ้ำเยอะๆนั่นคือคนที่เขามีสิทธิ์เยอะๆนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีสิทธิ์เยอะๆมากจริงๆแต่ยังไม่ได้นี่ไม่เป็นไรฮะคุณเดินมากอดคอผมได้ว่าฉันก็เจอแบบนั้นมานับไม่ถ้วนแล้วนะเพื่อนรักอย่างนี้เลยฮะ ไอ้เรื่องชิงโชคอะไรนี่ผมนี่ตัวเต็งยืนหนึ่งเลยฮะในเรื่องที่จะไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ด้วยความที่แบบดวงแม่งซวยเช็ดอยู่แล้วที่พูดมานี่ตัดออกไปหมดเลยเนี่ย <laughs> จะไปใส่ไปบ่นอะไร แต่นี่ครับสิทธิ์เดียวครับผู้โชคดีได้รับสิทธิ์ในการแลกซื้อนะครับพอสุ่มแล้วได้ชื่อผู้โชคดีแล้วก็เดี๋ยวส่งให้ทาง DEX ครับว่าคนนี้คือผู้โชคดีเพราะว่าเขามีเบอร์โทรที่อยู่อะไรคุณไว้พร้อมอยู่แล้วมีอีเมลมีอะไรแล้วเหลือแค่คุณรายงานตัวกับผมนิดหน่อยว่าเฮ้ยผมได้ว้าวอะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เหมือนแทงหวยอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าถ้าซื้อหวยแล้วโดนหวยแดกนี่คือเราไม่ได้อะไรเลยนะแต่นี่คือเราซื้อหนังสือซื้อนิยายหรือสินค้าเกี่ยวกับการ์ตูนที่เราชอบแล้วเราได้สิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลพ่วงไปด้วยครับถ้าได้รางวัลก็คือโชคดีแต่ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ได้เสียอะไรไงครับของที่เราซื้อมามันยังอยู่ไงอาจจะเสียใจและเสียดายว่าลุงนี้ซื้อให้หลายๆสิทธิ์หน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ได้ไม่เป็นไรเราเข้าใจดีในฐานะนักซวยเช็ดมืออาชีพอย่างผมมาครับ3 4เฮ้ยอ้าว เพลงแม่งผมไม่น่าเอาเพลงนี้เลย แค่นี้นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คุณนฤทธิ์วงศ์ฉัตร คนนี้นี่เคยได้รับของขวัญรางวัลยัดเยียดใน YouTube มาเหมือนกันนะ คุณนี่ต้องบอกเคล็ดลับการโชคดีแล้วล่ะวะไม่ว่าคุณจะไปในที่ไหนนี่ ผมจำคุณได้ เนี่ยอย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะครับไหนดูซิเอ๊ะแต่คุณนฤทธิ์วงศ์ฉัตรก็มีหลายสิทธิ์อยู่ใช่ไหมโอเคครับก็สำหรับผู้โชคดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็คนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะเพราะว่านั้นเราก็ได้ซื้อของที่เราอยากได้มาเก็บไว้แล้วก็ได้รับสิทธิ์ร่วมด้วยนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปในตัวด้วยขอบคุณมากๆนะครับซึ่งอันนี้คุณนฤทธิ์นะครับผู้โชคดีก็ถ้าได้แลกซื้อเซโก้ไปแล้วก็อย่าลืมมาบอกกันบ้างว่าได้ number อะไรนะฮะสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนี่ <laughs> กราบขอบคุณไปยัง DEX ด้วยนะครับที่ใจดีแล้วก็มีเมตตากับ channel นี้มากในการที่จะทำแคมเปญดีๆนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณมากๆแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคือขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ช่วยกัน support ช่องนี้นะครับจนได้มายืนจะเรียกว่ายืนนะก็ยังไม่ถึงขั้นนะเรียกว่าจนได้มานั่งพับเพียบอยู่ตรงนี้แล้วทางผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้คนดูอย่างพวกคุณคอย support ช่องนี้เสมอมานะครับขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้สวัสดีทุกคนนะครับนี่แบมือกราบเอาหัวโขกขาตั้งไม้กล้อง สวัสดีครับผม